สวัสดี เอฟ ซี วันนี้เรามาแกะกล่องโช้คหลังยี่ห้อโชบินะครับซึ่งที่เราซื้อมาตรงนี้นะครับก็จะเป็นของอ่ารุ่นนี้นะครับเวฟ นะครับอ่าเป็นของตระกูลเวฟนะครับความยาว สองร้อยเก้าสิบห้า มิลลิเมตรนะครับซึ่งวันนี้เราจะเอามาใส่สปาร์คตัวนี้นะครับอ่าสปาร์ค แอล เอ็กซ์ หรือว่าตระกูลฟินนั่นแหละนะครับทุกท่านนะอ่ะเดี๋ยวเรามาแกะกล่องดูก่อนนะครับว่าไอ้โช้คตัวเนี้ยนะครับที่เราได้มานะครับอ่าหน้าตามันจะเป็นอย่างไรนะครับก็อ่า มันจะมันจะเป็นโช้คแบบปรับระดับได้นะครับอ่ามันจะเป็นโช้คแบบปรับระดับได้แบบนี้นะครับทุกท่านนะอย่างที่ทุกท่านได้เห็นตรงนี้นะครับก็จะเป็นเกลียวปรับระดับทุกท่านก็จะเห็นเป็นเกลียวอยู่ใช่ไหม อ่าในส่วนของขั้นตอนการปรับเกลียวนะครับในส่วนของขั้นตอนการปรับเกลียวมันปรับได้ด้านเดียวนะด้านนี้ถามว่าปรับได้ไหมก็ปรับได้ขี้เกียจไปถอดน็อตนะครับขี้เกียจไปถอดน็อตเราก็ปรับด้านบนนี้เลย นะครับอ่าเราปรับด้านบนได้เลยนะทีนี้ ในขั้นตอนของการปรับเนี่ยให้เราสังเกตรูพวกนี้ดีๆรูตรงเนี้ยนะครับมันจะมีรูรูหนึ่งที่มันเป็นเกลียวนะครับมันจะมีรูรูหนึ่งที่มันเป็นเกลียว นะครับเวลาเราปรับเนี่ยอ้าวเดี๋ยวเรามองผ่านกล้องเราก็มองไม่เห็นด้วยสินะครับอ่าเนี่ยรูนี้รูนี้รูนี้มันเป็นเกลียวอยู่ นะครับถ้าเราดูดีๆมันก็เป็นเกลียวนะเห็นไหม นะครับรูตรงปลายนิ้วมันเป็นเกลียวนะครับข้างในมันจะมีอ่าน็อตหกเหลี่ยมตัวหนึ่งล็อกไว้กันคายนะครับถ้าหากว่าใครอยากจะทำการปรับความแข็งความอ่อนของสปริงนะปรับความแข็งความอ่อนนะไม่ใช่ความสูงนะปรับความแข็งความอ่อนนะครับก็คือเราสามารถคลายน็อตหกเหลี่ยมที่อยู่ข้างในตรงนี้คลายออกแล้วก็ใช้สลักนะครับดึงหมุนนะครับหมุนปรับแข็งปรับอ่อนได้เลยนะครับอ่ะเดี๋ยวนะครับเราเอาให้ดูนะครับว่าอ่าตัวที่สลักที่เขาแถมมานะครับมันจะเป็นหน้าตายังไงนะครับอ่าก็แถมมาในกล่องนั่นแหละนะครับ ตรงนี้นะ อ่าก็ นี่นะครับก็แถมมามีบูทให้ด้วยนี่ นะครับมีประแกหกเหลี่ยมมาตัวหนึ่งนะครับแล้วก็สลักนะครับสลักเอาไว้เสียบตามรูเสียบอ่าเสียบเข้ารูแล้วก็ดึงนะครับเสียบเข้ารูแล้วก็ดึงนะครับดึงเพื่อทำการปรับนั่นแหละนะครับทุกท่านชอบแข็งชอบอ่อนมากน้อยแค่ไหนขับคนเดียวหรือว่าซ้อนนะครับอ่าเราก็นะครับอ่าปรับได้เลยตรงนี้ของเวฟนะครับถ้าเวฟเนี่ย ถ้าเวฟกับสปาร์คฟินเนี่ยนะครับอ่าความยาวมันสูสีกันนะครับเวฟกับอ่าสปาร์ค หนึ่งร้อยสิบห้า ไอฟินความยาวสูสีนะครับแต่ไม่รู้ว่ามันจะได้ตัดชุดสีตรงนี้หรือเปล่านะครับจะได้เกียร์ชุดสีหรือเปล่านะครับก็จะประมาณนี้นะครับนี่นะ ก็เอาเดี๋ยวไงนะครับเดี๋ยวเรามารอชมคลิปเต็มนะครับว่าจะใส่เข้าไปแล้วจะต้องเกียร์ชุดสีหรือเปล่านะครับทุกท่านนะอ่าตรงนี้ที่เราใส่ไว้เป็นโช้คของ วาย ร้อยนะครับ วาย ร้อย ตรงนี้นะครับมันก็เป็นของเกรดถูกนะ อ่าซีลโช้คฝั่งทางด้านขวานะครับ มันมักจะแตกในรถรุ่นนี้ตระกูลนี้นะครับ เหมือนกับว่ามันใกล้ท่อไอเสียแล้วมันโดนความร้อนแล้วซีลมันย้วยนะครับทำให้น้ำมันมันแตกรั่วซึมนะครับ ฝั่งขวานะเอาละนะครับ เดี๋ยวมาชมคลิปหน้านะครับว่าเรานะครับจะ ใส่เข้าไปได้เลยไหม หรือว่าเราต้องดัดแปลงอะไรนะครับ